สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตามกระแสโซเชียล เราก็มีข่าวสารของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่านานๆทีเราจะได้เห็นคุณพิธาในลุคสบายๆ ในวันว่างๆ ซึ่งเมื่อเวลาว่างนอกจากเราจะได้เห็นคุณพิธาพาลูกสาวน้องพิพิมไปทานข้าว ไปทำกิจกรรมต่างๆ หรือออกกำลังกาย และสำหรับวันนี้ เราก็จะพาไปดูคุณพิธาทดลองเรียนโยคะแบบกลุ่ม ซึ่งต้องบอกเลยว่าโยคะน่าจะเป็นกีฬาที่คุณพิธานั้นก็มีความชื่นชอบอยู่แล้ว และต่อมา IG ของอาทาโยคะไลฟ์สไตล์สตูดิโอก็ได้โพสต์คลิป ขณะที่คุณพิธากำลังเรียนโยคะอยู่นั้น พร้อมกับระบุข้อความว่า วันนี้ทางอาทา มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ทางคุณพิธา ได้มาทดลองเรียนโยคะแบบกลุ่มกับทางอาทา ในคลาส Feel Good กับครูซาบีนาคลาสสบายๆที่เหมาะสำหรับผู้ฝึกทุกระดับ คลาสที่เน้นการเคลื่อนไหวอย่างช้าๆเบาๆอย่างต่อเนื่อง เน้นฝึกท่าไปพร้อมกับการกำหนดลมหายใจ เน้นการสร้างความสมดุลของร่างกายและจิตใจ เป็นอีกคลาสที่จะให้คุณรู้สึก feel good และสร้างพลังงานบวกให้กับจิตใจได้เป็นอย่างดี ใครที่ไม่อยากฝึกหนักมากจนเกินไป แต่ยังอยากให้ร่างกายได้มีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องเบาๆ แนะนำคลาส Feel Good เลยค่ะ และเมื่อดูจากลีลาท่าทางของคุณพิธาก็พริ้วไม่เบาเลยทีเดียว และครูฝึกครูซาบีน่าก็น่ารักมากๆ ดูแลคุณพิธาเป็นอย่างดีเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ผ่อนคลายมากๆสำหรับคุณพิธา และเมื่อเข้าไปดูคลิปเก่าๆของคุณพิธา ก็เล่นโยคะได้เก่งมากๆเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ